อ้าวพร้อม นักแข่งพร้อมคนดูพร้อม ไปแล้วอย่าหัวทิ่มอย่าจับรถผิดคันนะ
คนดูหลับ
ออกไปออกไปแล้วโอ้โห
โอ้โห ทีมยอแยะ
ตามความคาดหมายยาวๆทีมครับเจ้าเบส
โอ้โห เจ้าแย่อีกแล้วไอ้คนเดิมอีกแล้ว โอ้เก่งจริง140 150นี่มันสุดยอดเลยนะทีมยอแย่เนี่ย
โอ้โหคันนี้ต่อให้
รุ่นนี้10รางวัลครับนะ10ถ้วยรางวัล5ซองรางวัลนะครับ3รอบสนามครับนี่มีการเปลี่ยนแปลงข่าวดี
อันดับที่หนึ่งเป็นเจ้าน้องเบสครับกับเจ้ายาทีมจากบางปะอินอยุธยา
พี่ธรอีกครั้งที่รุ่นนี้เสร็จแล้วทำอะไรครับ
พักดีไหม
บอกแล้วห้ามคืนคำนะเบรกทานอาหารนะครับ
รับประทานอาหาร ครับ
กรรมการนักแข่งด้วย
ขนมจีนครับขนมจีนครับอดหนุนขนมจีนกันด้วย กาแฟครับกาแฟโอ้โห
อะไรนะขวัญเลยนะหนุ่มจีนร้านขวัญเลยนะ
ขวัญอะไรขวัญแม่ยืนเหรอขวัญยืนเหรอ
อ๋อขวัญยืนนะ
แม่ขวัญยืนแม่ขวัญยืน
พี่ธรบอกว่าถ้าน้ากันเป็นลูกสาวนะจะพูดคล่องกว่านี้เลยนะ
เอ้าโอ้โห อันดับครับอันดับสอง
พี่ตามียางในเบอร์ 18ไหม
มิกกุญแจอ่างทองครับอันดับที่สองเป็นเจ้ามิก
ทีมใดมียางในเบอร์28นะฮะ18นะครับเบอร์18ขออภัย
น้องมิก
พี่ตามีเบอร์ยางในเบอร์18ไหมครับ ทีมใดที่มียางในเบอร์18มาช่วยแจ้งนะครับมีพี่ตาหาพี่ตาเลย
อันดับที่หนึ่งครับเจ้าเบสจากอยุธยาครับจอยาทีมอันดับที่สองน้องมิกครับจากบองซอนทีม น้องมิกเป็นอันดับที่สอง
เมื่อเช้านี้ลุงก็ถามไม่ใครเอาเป็ดมาเลี้ยงแต่ว่าเดินเป็นทางเลยเว้ยไม่ใช่นะทางแข่งรถมอเตอร์ไซค์เขานะ
น้องมิกไล่ไปแล้วครับน้องมิกอันดับที่สองไล่อันดับที่หนึ่งอยู่ตัวนี้ อันดับที่สองก็ไม่พลาดอันดับที่สามไล่มาอยู่อันดับที่สี่ขึ้นมาแล้ว อันดับที่สี่อันดับสี่ไล่ขึ้นมาแล้วอันดับที่สี่ยอยาทีม
โอ้โห
เจ้าฟิล์ม
หนึ่งก็ยอแยะสองก็ยอสี่ก็ยอแยะ
สี่ยอแยะ
ห้า
เอาเรียบร้อยเจ้าฟิล์มขึ้นไปแล้วเป็นอันดับที่สาม
โอ้ประสบการณ์น้องฟิล์ม
โอ้โห
โอ้เรียบร้อยเลยพาร์โดโค้ดมาแล้ว
โอ้โหหน่อยเดียวจริงๆ
มี5รางวัลที่มีซองเลยครับ6 7 8มีถ้วยรางวัลให้
เอาแล้วโยใหญ่อันดับที่หนึ่งกับอันดับที่สาม น้องไม่อยู่อันดับที่สองจะรอดหรือไม่รอด โอ้โหความบางเกิดขึ้นได้ครับ
พี่ธรคนดูเขาบอกให้เขาเป็นอะไรเขาเป็น
<laughs> ไอ้เจ้าเบสหนีน้องบิ๊กได้หรือไม่โอ้โหจับตาเขาระหว่างวัยชรากับวัยเด็กๆน้องนี้เนี่ยอายุ17ปีนะครับอายุ17ปีน้องมิกครับ
เช็ค
บองซอน
ขอทานไมค์
อยุธยาบองซอนอ่างทองครับ
ขอทานไมค์เปลี่ยนที่โฆษกด้วยนะครับ
อันดับที่หนึ่งเนี่ยเป็นเจ้าเบสครับจากจอยาทีมจากอยุธยาอันดับที่สองคือน้องมิกกุญแจนะครับจากอ่างทองอันดับที่สามนี่เป็นยอแยกับเจ้าฟิล์ม โอ้โหรุ่นนี้น่าจะตามมองอย่างยิ่งครับ เอาไปแล้วใครแซงกันไปแล้วน้องมิกแซงกันไปแล้ว ตามความหนาน้องมิกอยู่อันดับที่1อันดับที่2เป็นยอยาทีมอันดับที่3เป็นยอยาทีม
เช็คเช็ค
โอ้โห นี่ดูเด็กหนุ่มนี่ขึ้นไปแล้วครับอันดับที่1ก็บอกแล้วให้มองลายล่างกันไม่มองโดนเรียบร้อย
อันดับหนึ่งใครนะพี่ธร
น้องมิกกุญแจ
มีกุญแจ
วงซอนทีมจากอ่างทอง
โอ้จากอ่างทองนี่เอง
ครับผม
อันดับสองนี่
2กับ3 ทีมเดียวกันมีเพื่อนมีพี่มีน้องนะครับ2
ยอแยะ
3
ยอแยะทีมว่างั้นเถอะ
ยอใหญ่ทีมทั้งคู่
โอ้โห
มาแล้วครับอันดับที่1น้องมิกกุญแจ
โอ้คนนี้ขี่เก่งครับน้องมิกนี่ไปล่างหรืออะไร
อันดับ 2เจ้าเบสอันดับที่3เจ้าฟิล์มเอาแล้วทีมเดียวกัน
ความเร็วได้น้องมิกนะฮะ เอายอแยะว่าพี่ไปผมไม่ไหวข้อไม่ดี
ไอ้ฟิล์มแซงไปแล้วฟิล์ม <laughs> เบตกอยู่อันดับที่3
โอ้โห
บอกแล้วทีมเดียวกันเป็นพี่ไม่มีพี่น้อง
อันดับ4อันดับ5นี่มาใกล้กันเลยพี่ธร
ใน4กับ5ครับลุ้น4กับ5
โอ้โหนี่ เบอร์22นี่น่าจะเป็นพาวเดอร์โค้ดนะสีเหลืองๆนี่ เจ้าฟรีมาที่4ที่ 6
เอาแล้วดูตรงนี้ดูตรงนี้ไฮไลท์ตรงนี้ตรงนี้
โอ้โห
โอ้โหไม่พลาดไม่พลาด
ทีม โอ้โหนี่สายสี่หรือเปล่าเนี่ยเสื้อสีส้มๆเนี่ย มี6 7 8 9 10นี่มีถ้วยรางวัลให้ด้วยนะครับ
หมด
นี่แหละประสบการณ์หาได้ที่ไหนไม่ได้ที่นี่ครับสวนเฉลิมพระเกียรติ
นู่นเหลือนู่นไอ้สองคัน นะนู่นอีกสองคันนู่น
นะ มหาราชนะครับอำเภอมหาราชนะครับ
เหลืออีกสองคัน
นี่นะครับเนื่อง ในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรม
เฮ้ยไอ้สองคันอยู่หลังคันหลังสุดเนี่ยสองคันมันจอดคุยกันหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหมันไม่บิดกันเลยนี่ว่ะ บอกผมไม่รีบ ผมไม่รีบครับไปก่อนเลยผมไม่รีบ ค่อยๆหนูค่อยๆค่อยๆบิด ยางจะไม่ถลอกยาง กูว่าเรียบร้อยโอ้ผ่านไว้ผ่าน เอาแล้วมีปัญหาแน่นอนเสียงเชียร์อย่างนี้ มีปัญหาแน่นอนตกน้ำหรือไม่ ตกน้ำไปแล้วโอ้โห เอาเรือก็ไม่ช่วยไม่เป็นไร น้องมิก น้องมิกไปเรียบร้อยครับอันดับที่1ขับเร็วเกินไปครับความเร็วสูง
เช็คเช็ค
ตอนนี้อันดับที่1เป็นอันดับไปแล้วครับคือเจ้าน้องฟิล์มครับจากยอยาทีมเป็นอันดับที่1แทนครับน้องบิ๊กตกน้ำไปแล้ว
รุ่นนี้ประมาณ10คันจะเหลือถึง10คันไหมตอนเข้าเส้นชัย
ลูกจากโกครับจากลพบุรีมาเป็นอันดับที่2อันดับที่3เป็นเจ้าเบส
เราสุดท้ายแล้วครับตอนนี้
โอ้โหเสียดายนะครับอันดับที่1นำมาดีๆขี่เร็วครับขี่เร็วมากเอารถไปอยู่ น้องคงร้อนนะ
โอ้โหเสียดายครับ
ร้อนร้อนเสียดายครับเสียดายครับอันดับที่1เสียดายครับน้องบิ๊กจากอ่างทองครับ นี่แหละครับไฮไลท์ของการแข่งขัน Enduro นะครับ
เกียร์เสียไปเลยหนูพลาดโอกาส1 ใน 10ไปเลยนะครับ
ทำไมอ่ะ
สำหรับเกียร์เข้าไม่ได้
โอ้ไม่เป็นไรสมมติถ้าอยู่อันดับที่4ก็ได้ถ้วยอยู่แล้ว
สำหรับเบอร์ 29อาลาดินนะฮะ
อันดับที่1มาแล้วครับเจ้าฟิล์มเดี่ยวแย่ทีมจากบางปะอินอยุธยาเป็นอันดับที่1
โอ้โหนี่เหยาะแย่วันนี้เขาโทรศัพท์บอกที่บ้าน
โอ้โห เข้าล็อกวันนี้เข้าล็อกเดี่ยวแย่เข้าล็อก
พี่ทอนเมื่อกี้เขาโทรศัพท์อยู่คนน่าจะบอกฮัลโหล10 ล้อที่บ้านว่างไหม
<laughs> มาใส่ถ้วยหน่อย
มาสวยถ้วยหน่อยถ้วยขนไม่กลับบ้านไม่ไหวแล้วเหยาะแย่ว่างั้น
<laughs> หมายเลข7นะครับเจ้าโกครับลูกเจ้าโกจากลพบุรีนะครับเป็นอันดับที่2
โหรู้จักตั้งพ่ออยู่เดียว
อันดับที่3เจ้าเบสครับบางปะอินอยุธยาหยอแยะทีม
ชัยบาดาลใช่ไหม
ชัยบาดาลครับชัยบาดาลอันดับที่1นะเจ้าฟิล์ม เป็นอันดับที่1เหลือ1รอบสนาม
โอ้โหนี่เจ้าฟิล์มนะ
หยอแยะทีมแต่เวลาขี่ไม่หยอแยะนะ
นี่เขาเผื่อเขาแรงไว้เขาถือว่ายังไงก็ใส่อยู่แล้วมันจะเป็นต้องแลกให้มันรุนแรง07ว่างั้น
อันดับที่2มาแล้วก็จะชัยบาดาลลพบุรีนะครับ อันดับที่2เนี่ยอันดับที่2มาแล้วกูไม่รีบแต่ขี่นิ่งๆ
โอ้โห อันดับหนึ่งเจ้ามิกเรียบร้อยไปแล้ว
จะวิกลงน้ำไปแล้วก็ร้อน
โอ้โห มิกนี่
ขี่เร็วครับขี่เร็วเกิน
อันดับสองบอกไม่ต้องรีบเลยรอบสุดท้ายแล้วอันดับสามครับยอแยะ
อันดับที่ 3 เจ้าเบสครับจอแย่ทีมอันดับที่3
คว้าอันดับไป 1-3 นะครับเจ้ายอแย่ทีมนะครับตอนนี้อันดับที่4มาแล้ว
ตอนนี้อันดับที่4ครับตอนนี้อันดับที่4ครับอันดับที่
ทูบอยดาวเดอร์โค้ด
4 นี่อันดับที่ 5ครับอันดับที่5
อันดับที่5ยอแย่อีกแล้วโอ้โหยอแย่มา3คันครับ1 ใน 5แล้วก็นี่เลย
อันดับที่6ครับอันดับที่6อันดับที่7อันดับที่8
อันนี้สาย
อันดับที่ 9
4รวมเพื่อนสาย4
นั่นเนี่ยอันดับที่10
โอ้ยอแย่ยอแย่มาหลายคันมีทูบอยพาโดโค้ดหลงมาคนหนึ่งเอา
เยอะแยะเยอะแยะ เอาแล้วเข้าสู่รอบอ้าวตีลังกาไปแล้ว
โอ้โห ไอ้หนูดูด้วยดูด้วยโอ้โห
ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
นี่ขึ้นเป็นอันดับที่ 9 ยังอยู่ที่10อยู่
โอ้ยังหนุ่มยัง หนุ่มยังแน่นโดนเมียทุบไม่เป็นไร
อันดับที่ 9
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โหตัวเก่งเลยเนี่ยของทีม
นี่แหละ
เนี่ยตัวเก่งเลยเนี่ยไม่เป็นไร เอาอยู่อันดับที่10อยู่
รถวิบากนี่มันสุดยอดจริงนะทนทานเนี่ยพี่เอิร์ธนะทนทานมาก
นี่แหละครับ Enduro
นะถกกระเมียนตีลังกา นะไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร น้องมิกเป็นไงวะน้องมิกอากาศเย็นดีไหมลงน้ำ
โอ้ไอที่8ขับรถหวานเย็นเลยลมโชยมาพาลูกโป่งแกว่งนุ่นขับมาเลยใจเย็นเลยนู่นคนนู้น
เข้าสู่รอบสุดท้ายครับ เหลือไม่ถึงครึ่งกลางทาง
ครับผ่าน
อันดับที่หนึ่งจะเป็นเจ้าฟิล์มอยู่ครับเจ้าฟิล์มจากบางปะอินอยุธยาครับเหยาะแย่ทีม
โอ้ โห
อันดับที่สองเป็นน้องลูกเจ้าโก้ครับ
จากชัยบาดาล
ลูกเจ้าโกจากชัยบาดาลลพบุรีอันดับที่สามคือเจ้าเบสเหยาะแย่ทีมจากบางปะอินอยุธยา
ครับผม โอ้ ย่อแย่มี 3-4 คนเลย5 อันดับเนี่ยนะครับ
หลายคนโอ้ เขาดีใจกับทีมใหญ่ๆครับเข้าทุกรุ่น
ชื่ อยอแยะแต่ขี่เย้วเยวขี่เร็วเร็วนะ
แต่ขี่ไม่เหยาะแยะขี่ไม่เหยาะแยะ
ชื่อต้มเตี้ยมยอแยะแต่ว่าตรงข้ามเลยทีเดียว เดี๋ยวลุยเสร็จแล้วไปพิธรบ้านแล้วเราจะเบรกนะทานอาหารกลางวันกันนะครับ
เบรก30 นาทีครับ และทำการแข่งขันรุ่นแรกกิตติมศักดิ์ครับฮีท2
เบรกหลังเบรกขึ้นมาก็ตีมาสักโมโต2เลยนะฮะ
จอกันต่อจากกิตติมศักดิ์ก็คือ 100 โล
วันนี้ขอบคุณกู้ภัยด้วยนะกู้ภัยยาด้วยพี่ธรวันนี้หลายอย่าง
ขอบคุณอย่างสูงครับจากกู้ภัยอยุธยาครับเอาเรือมาช่วยนะครับ
ทั้งกู้ภัยทั้งอุปกรณ์ทั้งสนามนี่นะ
ขอบคุณศรีประจันวัฒนยนต์ครับขอบคุณอย่างสูงสิริชัยจากจังหวัดลพบุรี
รอบสุดท้ายหนูรอบสุดท้ายสู้หนู1 ใน 10ลูกสู้เนาะ
ขอบคุณทุกท่านทุกทีมครับที่มาร่วมสนุกกันวันนี้ครับ
อันนี้ทีมอะไรไว้หนูเนี่ยเก่งยีนเนี่ย
อ๋ออันนี้ทีมชวาย
อ๋อ
ทีมชวายอ่างทอง
ชวางทองเนาะ
เอากุมบิลี่น้องก็เพิ่งหัดขี่
18 บวกนะชอบดูหนังโป๊เพราะเขาเขียน18
18 บวก
บวกไว้
ใช่ได้ขี่ช้าไปหน่อย
โอเคนะสู้ไปหนูสู้ไป1 ใน 10สู้ลูกลุ้นนะ
คอยดูครับขอเวลา2 เดือนดูหมายเลขนี้ไว้แล้ว
ครับผมทำไมฮะ
18 บวก
จะไปบวชใช่ไหม
<laughs> เราดูอีก2 เดือน
อันโน่นพี่ทอนอันดับหนึ่งมาแล้วโอ้โห
อันดับที่หนึ่งเข้ามาแล้วครับเจ้าฟิล์ม
ถ้าไม่ล่วงน้ำซะก่อนนะ นี่อันดับหนึ่งนี่
เครื่องไม่ดับนะแต่เราไม่พังเครื่องไม่ดับนี่เข้าที่หนึ่งแน่นอน
แน่นอนครับ เดี๋ยวรุ่นนี้เสร็จแล้ว1 ใน 10นะรับรางวัลแล้วทานอาหารกันเลยนะครับกรรมการด้วย เอามีเมนูอาหารกลางวันอร่อยขนมจีนลูกชิ้นทอดนะ มะพร้าวแก้วมีไหมไม่มีเนาะงานบวชแล้วนะฮะ อันดับหนึ่งมาแล้วยอแย่ทีมดีใจด้วยนะครับ
ตามความหมายครับ เจ้าฟิล์ม มาแล้วอันดับที่หนึ่งยอยาทีมจากอยุธยา
แม่ที่หนึ่งนี้เข้าเท่มากนะเส้นชัยอยู่ตรงนี้พี่ธรเนาะ มันเท่จริงๆพอเข้ามาเห็นหมดเลยนะฮะที่สองครับพี่ธรใครนะชื่ออะไรนะหนูเนี่ย
ลูกเจ้าโกจำชื่อไม่ได้ครับจากชัยบาดาลลพบุรีอันดับที่สอง
โอ้จากชัยบาดาล โอ้มาจากลพบุรีเมืองลิง
อายุน้อยเขาเลยเนี่ยอายุ 13 ปี
สามพระการ
อันดับที่สองมาแล้วอันดับที่สองนี่
โอ้ อายุยังน้อยอยู่นะ
พ่อยิ้มใหญ่เลยพ่อมันอ่ะ
ยอแย่ครับมาที่สาม
อันดับที่สามมาแล้วครับอันดับที่สาม
แล้วก็ ทูบอยพาวเวอร์โค้ดมาที่สี่นะครับทูบอยพาวเวอร์โค้ดมาที่สี่
โอ้โหสุดยอดครับสุดยอดฟิล์มเดี๋ยวรับถ้วยเลยฟิล์ม
ที่ห้ายอแย่อีกแล้ว โอ้ยอแย่เข้าสามคนนะพี่ธรหนึ่ง
เฮ้ยเบสหายไปไหนเบสอ่ะ จะเบสหายไปไหน เอ้า
ที่ห้าครับ79ยอแย่ครับนะนี่
เบส ไปไหนวะ
อยู่นี่ครับที่ห้าเจ้าเบส ที่6 7 8 9นี่เข้ามาเลยครับล็อกไปเลยนะ6
เบสไหน มาติดๆเลยครับ
7 8 9นี่นะครับ6 7 8 9 27นะ
อันดับที่6ครับ อันดับที่7ครับอันดับที่8อันดับที่9โอ้โหติดเลยนี่อันดับที่9
นี่ที่9เบอร์23เสื้อมี9คันใช่ไหมโอเค